ตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าใส่ถ่านตรงนี้ได้เลยนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถใส่ไปได้เลยแล้วก็กดลงไปเนาะ แล้วก็พับเก็บสายนะครับ แล้วก็เก็บตัวนี้เข้าไปดีๆแบบนี้เนาะ แล้วคุณลูกค้ากดตรงนี้นะ เปิดรอนะครับ ไฟให้ขึ้น2ดวงก่อนนะครับ แต่ผมแนะนำคุณลูกค้าเปลี่ยนถ่านใหม่นะ ถ้าตัวนี้คือถ่านเขาใกล้หมดแล้วนะ คือเหมือนกับถ่านเขาไม่ค่อยแรงนะครับ ที่ถ่านที่แถมมากับตัวเครื่องนะ จะไม่ค่อยแรง เพราะว่าปกติเราจะไม่ให้ลูกค้าไปซื้อถ่านในเซเว่นเองนะครับ ในทุกครั้งที่ของการใช้นะครับ ก็เดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นถ่านอัลคาไลน์ก็อาจจะเป็นแถมไปให้เนาะ แต่เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูก่อน ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดคุณลูกค้ากดแบบนี้นะครับ กดเลื่อนขึ้นมาประมาณสัก4ขีดนะครับ ให้อยู่แค่ตรงนี้นะ แต่4ขีดตัวนี้ที่คุณลูกค้าเห็นนะ ในกล้องอ่ะมันจะเป็นสีเขียวเข้มเนาะ แต่จริงๆมันจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ไม่ได้เขียวนะ มันออกเหลืองๆนะครับ เขียวๆอ่อนๆไปหาโทนเขียวนะ ก็เวลาคุณลูกค้าตรวจให้จับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาตรวจถ้าเกิดเป็นเพชรนะครับ ตัวนี้คือเป็นเพชรนะครับ เวลาเขาจิ้มเขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเพชรเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพลอยนะครับ คุณลูกค้าลองสังเกตดีๆนะ ตัวนี้เป็นทับทิมนะครับ ทับทิมตามจริงค่าความแข็งเขาจะอยู่ที่ประมาณ9นะครับ ประมาณ9โมโวโมนะครับ ถ้าเกิดพ่อค้าจำไม่ผิดนะ จะประมาณนี้นะครับ ทับทิมลักษณะของการ active เขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ของทับทิมนะ ก็จะมีประมาณ8 ประมาณขีดเหลืองนะครับ แต่ถ้าเกิดไฟกระพริบแบบนี้น่าจะเป็นที่ถ่าน ก็ฝากคุณลูกค้าลองดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเทียบเป็นพลอยให้ดูนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจพลอยของเรา ถ้าเกิดเป็นลักษณะของพลอยเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือมีค่าความแข็งเทียบเท่ากับเป็นมอยสไนท์หรือว่าเป็นพวกเป็นเพชรอันนี้เลยนะครับ ไม่เชิงว่าเป็นเพชร จะเป็นพวกเป็นพลอยนะครับ หรือว่าเป็นพวกพลอยอัด ตัวนี้ก็เป็นพลอยอัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลอยเกรดดีมาก ถ้าตรวจพลอยจะขึ้นนะครับ แต่จะต้องเป็นพลอยอัดที่เกรดค่อนข้างดีนะ แล้วก็ในนี้มีเพชรที่พ่อค้าเอามาลองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวฝาก มาดูด้านนี้นะครับ น่าจะเห็นเนาะ เดี๋ยวลองฝากเข้ามาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไคยาไนท์นะครับ ค่าไคยาไนท์จะอยู่ประมาณ7นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เวลาตรวจแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากจิ้มลงไป แต่ไคยาไนท์ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างอ่อนเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพชรอีกตัวหนึ่งเวลาคุณลูกค้าตรวจนะครับ ถ้าเกิดเม็ดเล็กนะครับ เม็ดเล็กให้พยายามแบบจิ้มอย่าให้โดนโลหะนะ เม็ดเล็กถ้าเป็นเพชรเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เวลาโดนโลหะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าโดนโลหะจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโลหะนะ เสียงเขาก็จะสลับกันนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นเพชรที่เราเอามาใช้ในการเทียบนะครับ ในการหาค่าเนาะ ก็พวกนี้จะมีเป็นทั้งเป็นเพชรแท้ เพชรแท้ถ้าเกิดมองด้านหลังก็จะเป็นเม็ดนี้เลย เม็ดนี้คือเพชรแท้เลยนะครับ เวลาเราเลือกนะครับ อันนี้คือเพชรแท้เลยนะครับ พอเรามองด้านหลังเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเพชรแท้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น CZ นะครับ เม็ดนี้จะเป็น CZ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น CZ เดี๋ยวผมปรับให้ไฟนิ่งนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับให้ไฟนิ่งแล้วนะ แล้วก็ตัวของพ่อค้าจะมีอยู่ประมาณ 3 เม็ดนะครับ ในนี้พวกนี้เป็น CZ นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็น CZ ก็จะจิ้มแบบนี้ไม่ขึ้นนะครับ ก็คุณลูกค้าลองใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็สามารถทักมาสอบถาม ตัวนี้น่าจะเป็นเพชรแท้ นี่นะครับ เพราะว่าเพชรแท้เวลาเราอยู่ในตัวแก๊งของเขานะครับ ที่เป็นเพชรปลอมเราค่อนข้างที่จะมองออกเลย ตัวนี้ก็เพชรแท้ นะครับ ของพ่อค้าก็จะมีอยู่แค่ 3 เม็ดนี้ที่เป็นเพชรแท้นะครับ ที่เอาไว้สำหรับการตรวจพวกนี้ก็ไม่ใช่นะครับ พวกนี้เป็น CZ นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะเป็นเพทายขาว แต่ไม่ขึ้นเนาะ น่าจะเป็น CZ นั่นแหละ ก็พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเพชรแท้นะ เป็นเพชรเก๊นะครับ ก็หรือว่าคุณลูกค้าปรับไป 3 ขีดก็ได้ครับ ไฟจะนิ่งกว่า แต่ผมแนะนำถ้าเกิดจะตรวจใช้4ขีดก็ได้ครับ ใช้ 4 ขีดเขียวนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เวลาปิดนะครับ คุณลูกค้ากดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดปิดแบบนี้ได้เลย โอเคนะครับ ก็ประมาณผมแถมให้นะครับ ในเรื่องของการตรวจที่เป็น amethyst นะครับ ปกติ amethyst เวลาเราตรวจเนาะ ผมจะมีให้ดู 2 แบบ แต่ตัวนี้ผมไปซื้อมาในราคา 80 บาท ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือของแท้หรือเปล่า แต่ผมในเท่าที่ผมดูตาเปล่า ผมคิดว่าเขาเป็นของแท้เนาะ แล้วเราก็มีอยู่อีกเม็ดนึง ตัวนี้จะเป็น CZ นะครับ ที่เป็น amethyst เนาะ ก็ฝากคุณลูกค้าเวลาตรวจนะครับ คุณลูกค้าสามารถจิ้มแบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดเป็นของเก๊หรือว่าเป็นพวก CZ ที่เป็นของเก๊นะครับ เป็นพวกเนี้ย เขาก็จะไม่มี active อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจิ้มเม็ดใหญ่ดู พ่อค้าค่อนข้างใจตื่นเต้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันเนาะ โอเคครับ สรุปคือแท้ เพราะว่าค่าความแข็งของ amethyst นะครับ ที่เราวัดกันได้นะครับ จะอยู่ที่ในค่าระดับ 7 อันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวตรวจไปด้วยกันนะครับ ก็ให้คุณลูกค้าดู เพราะว่าตัวนี้คือตัวเครื่องเขาจะอยู่ในระดับ 7 เนาะ ก็ถือว่าโล่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในการที่ไปซื้อมาเม็ดละ 80 บาทเนาะก็ตัวชิ้นงานค่อนข้างที่จะขาวนะครับ ประมาณตัวนี้จะอยู่ประมาณ 6.5 ถึง 7 เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของเก๊เลย เป็นกระจกหรือว่าเป็นแก้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะไม่ขึ้นอะไรเลย ก็ถือว่าโล่งนะครับ ในราคา 80 บาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่าตัวชิ้นงานค่อนข้างที่จะใสมาก ขอบคุณนะครับยัง